เรียนเชิญท่านอาจารย์พนัสทัศนียานนท์ครับผม
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานผู้ดำเนินรายการนะครับ <coughs> ผมพนัส ทัศนียานนท์ในฐานะเป็นผู้แทนจากสปปนะครับ อย่างที่ทางสปปได้ ได้อ่านคำแถลงแสดงท่าทีและจุดยืนของสปปเมื่อเช้านี้ชัดเจนเลยก็คือว่า ทางสปปสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งในวันที่ สองกุมภาพันธ์สองห้าห้าเจ็ด ส่วนในเรื่องการปฏิรูปนั้นนะฮะ ทางสปปก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและน่าจะถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่สำคัญยิ่งนะฮะ และข้อตกลงใดๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะจากการจัดเวทีไม่ว่าจะเป็นการจัดโดย อองค์กรหรือกลุ่มต่างๆกลุ่มใดก็แล้วแต่นะครับ ผมก็หวังทางสปปก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันน่าจะเป็นสัญญาประชาคม ที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะยิ่งทางพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะฮะ ที่จะต้องเป็น ผู้เล่นนะฮะในในการเมืองของประเทศต่อไปข้างหน้าเนี่ย จะต้องเข้ามาร่วมนะฮะในการที่จะตกลงทำสัญญาประชาคมนี้ต่อกันนะครับสำหรับสปปเองเนี่ยนะฮะ ว่าที่จริงแล้ว เราก็เพิ่งประชุมกันไปเมื่อวันสองวันมานี่เองนะเมื่อคืน ที่ผ่านมานี่ก็คือประชุมกันว่า เครือข่ายของเราเองเนี่ยนะจะมีการขยาย วางแผนในการที่ขยายวงออกไปมากน้อยแค่ไหนเพียงใดนะฮะในเบื้องต้นก็มีการตกลงว่าเราจะเปิดเวที ตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ในต่างจังหวัด จะเริ่มต้นจากที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็ต่อมาก็เป็นมหาสารคามอุบลราชธานี แล้วก็ปัตตานีนะฮะ ทางสปปจะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้ามีองค์กรหรือกลุ่มอื่นเข้ามาร่วม นะในกิจกรรมนะที่เราจะเดิน เราจะขับเคลื่อนเราต่อไปในเรื่องนี้นะโดยเฉพาะยิ่งเพื่อให้เกิดความชัดเจน ในประเด็นที่ว่าเราจะมีวาระของชาติในการที่จะปฏิรูป ประเทศ หรือปฏิรูปการเมืองของเราเนี่ยนะฮะอย่างไรบ้างโดยเฉพาะยิ่ง เนื่องจากการปฏิรูปเนี่ยคิดว่าในที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นนะฮะถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างของอำนาจทางการเมืองเนี่ยที่เราจะต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นการเตรียมการเนี่ยโดยการจัดเวทีต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อทำให้ ความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนนะฮะจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะใน ในในในสังคมไทยเราเนี่ยฮะได้มีโอกาส นำเสนอและสุดท้ายตกผลึกออกมาเป็น เป็นข้อเสนอแนวทางการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนที่สุดผมคิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับต่อการดำเนินการของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่อไปข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้น ในนามของสปปก็อยากจะใคร่ขอเชิญชวนนะครับ องค์กรต่างๆนะครับที่ท่านอาจจะมี การจัด กิจกรรมของท่านอยู่แล้วนะหรือกำลังเตรียมวางแผนที่จะจัดกิจกรรมของท่านอยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะมีการจัดร่วมกันนะมีการประสานกันนะโดยเฉพาะยิ่ง โดยอาศัยที่เรามี เรามีแผนงานนะเรามี การการเตรียมการ ในการทำงานของเราไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมคิดว่าสปอาจจะเป็นองค์กรแรกที่เริ่มต้น ในการที่ให้มีเวทีในการที่มาปรึกษาหารือกันเพื่อที่เราจะมี อะไรมีแผนการในการปฏิรูปหรือมีวาระในการปฏิรูปที่ชัดเจนต่อไปในวันข้างหน้าครับขอบพระคุณ